เพิ่งได้รับของมาเมื่อกี้นี้ กล่องยังไม่มีรอยแกะ เดี๋ยวจะแกะแล้ว นั่นกล้อง มันคือกล้อง กล่องไม่มีอะไรแล้ว แล้วมันคือกล้อง อันนี้ซิม ซิมที่ใช้กับกล้อง ลองก่อน ก็จะมีเป็นตัวกล้อง นี่กล้อง อันนี้เดี๋ยวลองเสียบดู เป็นที่ใส่ซิม ก็มีอะแดปเตอร์ ใบคู่มือ มีที่เจาะฝาผนัง เดี๋ยวมาดูช่องใส่ซิม ช่องใส่ซิมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ได้สั่งเมมมา อันนี้ซิมน่าจะใช้ได้แค่กับกล้อง โอเค เดี๋ยวก็จะลองติด